เกินอะมันเบาเกิน ประมาณตอนนี้แต่ว่า การกลับมาอีกครั้งของฟลอเรนติโนสกินเทพเจ้าเพอร์ซิกุส ที่หลายๆคนเนี่ยอยากให้มันกลับมา คือ skin อื่นเนี่ยมันจะยืนกับพื้นไง แต่ skin นี้มันเป็น skin เทพ มันก็จะลอยบนฟ้านะครับ แต่ ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยได้เล่น คือผมอยากจะมาเล่นให้ดูว่าเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจ หรือว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่สุ่ม หรือว่ายังไม่เคยซื้อนะครับ ก็ลองดูคลิปนี้ว่าควรสุ่มหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ <coughs> ทีมกูมันเลือกอะไรเนี่ย ไม่บอกแต่แรกครับ สวยแล้ว มันไม่ได้มาด้วยกันหรอวะ อีลินมังกือได้บ่ฮะ อีลินมังกือได้บ่ อีหยังวะ หาขวมเงยแต่ละมือแต่ละเดนี่ กูละปวดหัวแล้วบาสวินปวดหัวอีกแล้ว โอ้ย สวยนะ แต่ดูรวมๆเนี่ยสวยนะครับ คือเป็น skin ที่ไม่ใส่รองเท้า แล้วเอฟเฟกต์เนี่ยโคตรอลังการงานสร้างนะครับ ผมบอกเลย อุ้ย เปิดก่อนได้ปูด เปิดก่อนได้ปูดหรือเปล่าโอ้โหเมื่อกี้ผมตีคีรัวๆ อันนี้ก็คือข้อดีของ rune คีนะครับฟลอเรนติโนถ้ามันติดคีมันจะโคตรแรง เมื่อกี้เรียวมาเกือบตายอ่ะ ถ้าผมมี skill 2นะเมื่อกี้มันแตกไปแล้วครับ อันนี้ผมจะมาสอนวิธีการยืนชนเลนกับเรียวมะนะครับ พยายามเข้าถึงตัว ผมสอนไปหลายรอบแล้วหลายๆคนอาจจะเผื่อมีคนใหม่ที่ยังเขาไม่รู้ไง ผมก็จะมาแนะนำวิธีการหรือว่าเป็นการสอนนะครับ เวลาชนกับเรียวมะนะครับ มีอะไรก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผม ไม่ต้องจะเข้าไปฆ่าอย่างเดียวนะครับ พยายามเคลียร์ creep ก่อน creep สำคัญชิ่งไปปาดอกห้ามพลาด เป็นไง ที่สำคัญเนี่ย อย่าปาดอกว่าวเด็ดขาด สิ่งดีๆพี่สอนไม่เคยจำ ไปเล่นอะไรปาดอกว่าวปาดอกขู่เลอะเทอะ เนี่ยดูคลิปผมเลย ปาดอกไม่เคยว่าวเล่นไม่เคยพลาด ถ้าผมพลาดเนี่ยคือตัวปลอมถ้าปาโดนเนี่ยคือตัวจริง เดี๋ยวรอดู สังเกตดูตอนนี้เรามี passive ใช่ไหมรอชิง creep ไปปาดอกเอ้ยแต่ว่าเรียวมามันจะสี่แล้ววะ เมื่อกี้อาจจะเข้าไปแต่ไม่ค่อยดีนะเผื่อนาคอสมันมา gank ด้วยนะครับ พยายามสังเกตที่ minimap บ่อยๆนะครับกันพลาด แต่เสียงมันเบาเกิน skin เนี้ยมันแบบมันไม่ค่อยถูกใจวัยรุ่นเลยอะครับ วัยรุ่นไม่ค่อยถูกใจสิ่งนี้ แต่มันสวยนะดูดอกมันดูใหญ่กว่าปกตินะครับ มันดูเก็บง่ายอะ skin เนี้ยแต่ข้อเสียเลยคือเสียงมันแบบมันจ๊อแจ๊ะเกินอะมันเบาเกินอะ หูจะตายจะตายสะบัดดอกเข้าหัวตายหนึ่ง ตายสอง <coughs> ก็มาเนี่ยครับ <laughs> การเล่นก็จะประมาณนี้เลยนะเฮ้ยกบ เชี่ยกบ เมื่อกี้กูโดน 2-1 มาตีมังกรมาตีคองสบายใจเฉิบ อ๋อเขาอาจจะขึ้นมาช่วยเรานะครับแต่เมื่อกี้เราฆ่าไป2ตัวไง เขาก็เลยมายืนตีมังกรรอนะครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นผมว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นผมว่าเพื่อนผมน่าจะไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนะครับ นี่เรามองโลกในแง่ดีไว้ก่อน เพื่อนตั้งใจจะมาช่วยแต่ว่าเราฆ่าก่อนไงคือเก่งเกินน่ะ คือแบบเพื่อนไม่ต้องอ่ะกูเองประมาณนี้ครับ ช็อตเมื่อกี้ต้องกดไลค์ให้ผมแล้ว คลิปนี้ผมขอ10ไลค์ ใครยังไม่กดฝากกดให้ด้วยนะครับขอกดไลค์คนละแชร์ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามด้วยนะครับ โมเตโมไอสัตว์เรียวม้ามันไปอยู่ตรงกลางแล้ว ใหม่ Golden เติมเกมสามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ goldentermgame.com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผงในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า50แพ็คคูปองเติมเข้าไวภายใน5นาทีและอย่าลืมแอดไลน์ @golden เติมเกมและเพจ Golden เติมเกมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้อย่าพลาดกันนะครับ เนี่ยครับจังหวะพูดเยอะๆมันก็จะหลุดโฟกัสนะครับนี่ผมเป็นประจำตอนผม stream ผมก็เป็นประจำนะ จังหวะฆ่าได้ก็จะโม้ๆหน่อยครับแล้วก็ โดนฝั่งตรงข้าม <laughs> มันไปแก๊งแล้วกูก็ยืนโง่อยู่คนเดียว อันนี้ไม่ควรสิ่งไหนที่ดีก็จำสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ไม่ควรจำรอมันมานะเราไม่ต้องรีบเปิดนะยังไงมันก็มาฟาร์มปาดอกเข้าหัว อย่าเพิ่ง ulti รอจังหวะ เนี่ยเห็นป่ะปาดอกเข้าหัว หัวแตก จังหวะสำคัญการเล่นฟลอเรนติโน่อย่า skill มั่วซั่ว อย่ามั่วซั่วซกลกเซงเลนเสงเหลง พยายามปาให้โดน ความนิ่งสำคัญปกติเนี่ยเวลาผมจะเล่นเกมเนี่ยผมจะนั่งสมาธิก่อนเลย เวลา2 ชั่วโมงก่อนเล่นสมาธิเราจะดี <laughs> เรียวมาคนนี้ step มันดี เจเรมาก็อย่างที่ผมเล่นเลยนะครับพยายามเข้าถึงตัวเขาให้ได้นะครับคือถ้าเข้าถึงตัวยังไงตัวเขาสู้เราไม่ได้อยู่แล้ว นะครับถ้าของเขาไม่นำนะครับ ผิวเกินอะ ตอนนี้เนี่ยเรียวมะมันน่าจะรู้แล้วว่าเราลำเป็นนะครับมันน่าจะระวังตัว เนี่ยนาคอสมาละ อันติเข้าหัวไปเลยไม่คือวันอยู่ละ โอ้ย เฮ้ยมันจะวิ่งหนีกันทำไมวะ อุ้ยซวยแล้วมันน่าจะรอจังหวะเนี่ยมันเริ่มเล่นเป็นแล้วมันเริ่มรู้เชิงเราแล้ว เดี๋ยวมาตัวนี้มันเป็น มันเริ่มรู้เชิงเราแล้วไง ซวยแล้ว สองตัวเพื่อนกูโดนสองตัว โอ้ถ้าผมไม่กันป้อมแตกแน่เลยวะ โอ้ว้าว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 โอ้ไม่ว้าวไม่ว้าวครับเมื่อกี้เป็นการ ปาขู่เพื่อไล่ให้มันออกจากป้อม แต่ป้อมมันจะแตกแล้วไงผมก็เลยกันไม่ได้นะครับ ไม่ว่าวครับไม่เคยว่าวครับ แต่ล่างยาวว่ะ เพลงมาแล้ว ขอสักตัว วันเดียวเอลสูเพื่อนเลิฟ สะบัดดอกเข้าหัว ปาดอกเข้าหัวอีกหนึ่งที หัวแตก ไม่เป็นไรเพื่อนกูเก็บให้แล้วกูเก็บให้แล้วไม่ต้องห่วง มีตัวฮิวด้วยอ่ะอีชา ตอนแรกเนี่ยผมแบบเวลาฝั่งตัวเองเนี่ยหยิบอีชามาลมมาเมดอะไรพวกนี้ค่อนข้างอคตินะแต่ได้ลองสัมผัสดูแล้วคือตัวโกงอ่ะโกงเลยอ่ะไอตัวเฮี้ยเนี่ย ตีโคตรแรงโคตรรัว ก่อฟ้าก่อนแล้วกัน ใครอยากจะ <coughs> จะเอาหรือว่าอยากจะสุ่มเนี่ยก็คิดดีๆ นะครับเอ้ยมันมาในรูปแบบสุ่มหรือว่ามันมาในรูปแบบของอะไรวะ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าผมมี skin นี้มานานแล้วนะครับ ผมซื้อตั้งแต่ตอนที่มันเข้ามาแรกๆอ่ะ ไหนป้อมไม่เคยหวั่นนะจ๊ะ ปาดอกเข้าหัว อุ้ยโอ้โหไม่ตายมันกดแข็ง กาลีคนนี้ step มันดี เชี่ยเมื่อกี้ถ้ามันไม่กดแข็งมันหัวแตกคาป้อมแล้วครับ แต่สวยนะนี่ผมเปิดเอฟเฟกต์สุดเลยนะครับมันก็จะสวยๆประมาณนี้เลยนะครับ แต่ผมว่า main ฟอร์เรนเนี่ยหลายๆคนไม่ชอบนะ skin เนี่ย มัน คืออารมณ์ในการเล่นเนี่ยมันจะต่างจาก skin อื่น นะครับคือต่างเลยอ่ะมันเสียงมันไม่ค่อยเล้าใจอ่ะมันไม่ค่อยถูกใจวัยรุ่นนะอย่างที่ผมบอกนะครับ กลับบ้านแป๊บ หาตัวหลุดไม่มีตัวหลุดแล้วก็มาเคลียร์คลิปก่อนเลยเพื่อไม่การเสียเวลา โอ้ย เริ่มมั่วแล้วตอนนี้เริ่มมั่วแล้วคลิปยังปาไม่โดนเลยบาสวินมันทำอะไรของมันวะ มันเริ่มมั่วซั่วแล้ว และแน่นอนครับผมชิ้นต่อไปจะขึ้นเป็นทอยนะครับแต่ว่าฝั่งตรงข้ามมีเวทแค่ตัวเดียวเองว่ะมันจะขึ้นทำไมวะเสียเวลาว่ะ ลองกินนุชเลยละกัน ได้ลด cooldown แล้วได้แรงด้วยนะครับ ทุกคนดูช็อตนี้ห้ามกระพริบตากินดอกเข้าหัว ulti เข้าหัวฮะ ซวยละบาสมินซวยละ รอดักรอดักอุ้ย โอ้ยบาร์บี้แม่งทำอะไรของมันวะเฮ้ย มันเริ่มมั่วซั่วแล้ว เมื่อกี้ถ้าผมกล้าจะยืนรอเว้ยแต่เมื่อกี้ถ้าผมไม่หนีผมก็ตายเอลสูมันรอซูมผมอยู่นะครับโอ้ย แรกๆทำเกมหลังๆมันทำอะไรวะบาสวินเริ่มปวดหัวแล้ว เพื่อนโดนเพื่อนโดนต้องช่วยต้องช่วย เดี๋ยวกูแก้แค้นให้มึงเพื่อนยีราบูบู ไม่ต้องห่วงแค้นนี้ต้องชำระ อันติเข้าหัว มือดอกติดคือดอกติดคือ มาดิ 3-1 ไม่ถือว่าลุม 4-1 กูขอตายเลย มาขนาดนี้ก็ฆ่ากูเถอะ <coughs> จอนนี้พลาดไปหน่อยครับโทษทีครับ บางทีก็หิวเกินมันแค้นไงมันทำเพื่อนผมอะครับ ตอนนี้เกมอยู่ที่11นาทีนะครับผมสกอร์รวมอยู่ที่11-9 เรา kill ไปแล้ว5ตัวตาย2 assist ไป0นะครับยังไม่มี assist เลยนะครับผมในเกมนี้ ฝั่งตรงข้ามป้อมแหกหมดแล้วว่าอ้าวอะไร wind walk ทำไม อุ้ย ซวยแล้ว ซวยแล้ว อะไรวะ โดนขัดทุกดอกเปลี่ยนรองเท้าเลย กระจานตีออกครับเมื่อกี้แต่ว่าโดนตีมี่มัน skill ขัดไว้ก่อน ผมลังเลไงว่าผมจะสวนหรือว่าผมจะถอยดีวะเฮ้ย ผมจะไม่โยนละ3ตัวเนี่ยขอเป็นตัวสุดท้ายนะตัวที่3เนี่ย มันจะไม่มีตัวที่4ถ้าผมมีตัวที่4กด dislike ช่องผมได้เลย ผมมั่นใจอ่ะผมไม่ตายแล้ว แรกๆทำเกมหลังๆมันทำไรเงื้อ อุ้ย ขัดเก่งอ่ะไอสัตว์กูเปิดมึงก่อนเลยมาดอกเข้าหัว โหมุมนี้โคตรอันตราย โอ้เมื่อกี้ผม cancel แบบคือลำดับรัวๆเมื่อกี้ดอกมันติดขื่อไงแล้วมันจะ cancel ง่ายนะครับ กูขอเร็วมา ปล่อยเลยเพื่อนถอยเลยกูเอง หัวแตก แรกๆทำเกมหลังๆบาสวีมันเริ่มแบกแล้ว8 kill แล้วตอนเนี้ย ขอตัวท้ายขอตัวท้ายอย่าเพิ่งจบ เฮ้ยมังกืออย่าเพิ่งรีบตีบ้านดิ โอ้โหมันรีบเกิน มันรีบไปไหนวะยังไม่ได้ปั๊มคิวเลยเนี่ย MVP อยู่แล้ว โอ้ยดีนี้ผม MVP พันรอบแล้วอ่ะ
The sunset is golden.
ก็
The evening clouds are like.
ดูคลิปเพื่อเป็นการตัดสินใจละกันนะครับว่าควรจะเอาดีไหม skin นี้นะครับเป็น skin ของเทพเจ้าเพอร์ซิกุส เขาน่าจะเล่นเป็น mage แค่ตัวเดียวนะคนเนี้ยดูดิ เขาเป็นกบระดับภาคนะครับผมอันดับที่18นะครับโคตรเท่ แต่ทำไมมึงไม่บอกเพื่อนก่อนวะ <laughs> ตอนแรกผมก็นึกว่าเขามาด้วยกันนะเว้ย ที่ไหนได้มันมาคนละที่ และไอ้นี่คือได้เรียน carry ไงหยิบกบมา และคือเหมือนบังคับอะให้อีลินมึงต้องไป carry อะประมาณนั้น แต่มันก็ออกเวททั้งสองตัวเลยนะครับอีลินเวทมันก็โหดนะแต่ว่า ผมว่าถ้าเป็นเลน carry อะเอาเป็นกายภาพดีกว่านะครับ มันจะดีกว่าถ้าไม่งั้นก็ถ้าออกสายเวทก็ควรเอาไปตรงกลางนะครับถ้าเป็นอีลินนะ อย่างนี้ที่เรามีไบค์ไงเป็นตัวกายภาพนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการเล่นฟลอเรนติโนชนเลนกับเลียวมะนะครับหวังว่าเพื่อนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะถือว่าเป็นการรีวิว skin นะครับว่าควรซื้อหรือเปล่านะครับแต่ถ้าคนที่เป็นโรคกลัวความเสียงดังเนี่ยก็สามารถซื้อ skin นี้ได้เลยนะเพราะว่าเสียงมันโคตรเงียบนะครับมันดูนุ่มๆดีมันดู soft ดีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กับผมด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีคำหยาบมากจนเกินไปก็กราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน